รถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายเครื่องแรงขับดี full option เลยค่ะ Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV V หก top สุด มูนรูฟไฟฟ้า minorchange เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ รถที่น่าใช้ แล้วก็ขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ สวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ minorchange แล้วนะ เครื่องแรงสุดๆ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินนะคะ วี หก ค่ะ ท็อปสุดของรุ่น มีโมดูลไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้ามี memory สองจุด กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock push start ลายไม้รอบคัน Airbag พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง Standard เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี กล้องส่องถอยค่ะ หรูหราดูดีมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะเย็นทั่วถึงค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยค่ะ ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ หรูหราดูดีมากเลย มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะคะ นั่งสบาย แอร์เย็นขับดีสุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ minorchange แล้วค่ะ ไฟท้ายใหม่แล้วนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคัน มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ น่าใช้ค่ะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ หรูหราดูดี เครื่องแรงขับดี full option เลยค่ะ สภาพดีค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี หก สองพันห้า เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรูหราดูดีสภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะคันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ